สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่หลายคนรอคอยและพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นก็คือ Toyota RAV สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สีดำคันนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าครั้งแรกที่เห็นตัวจริง ผมประทับใจในดีไซน์ที่ดูเรียบหรูแต่ดุดันมากขึ้น Toyota พัฒนารุ่นนี้ให้มีเส้นสายตัวถังที่ชัดเจน ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวคมและไฟ ดี อาร์ แอล ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำเงาเล่นลวดลายใหม่แบบ สาม มิติ ช่วยเสริมให้ด้านหน้ารถดูทรงพลังมากขึ้น กันชนหน้าได้รับการออกแบบให้ต่ำลงเล็กน้อย เพิ่มความสปอร์ตส่วนด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ตัดเฉียงจากซุ้มล้อหน้าไปถึงด้านหลัง ให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตผสมผสานกับ เอส ยู วี อย่างลงตัว กระจกมองข้างสีดำเงา และมือจับประตูสีเดียวกับตัวรถทำให้ภาพรวมดูเรียบหรู ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วลายใหม่สีทูโทนก็ช่วยเพิ่มความโดดเด่นได้ดีมาก ด้านท้ายรถใช้ไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ยาวเชื่อมถึงกันและกันชนหลังมี diffuser ที่ออกแบบมาให้ดูดุดัน นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงมองว่า RAV สี่ สองพันยี่สิบหก สีดำคันนี้ดูหรูหราและมีสไตล์มากกว่ารุ่นก่อนๆอย่างชัดเจน เมื่อเรามาดูภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกที่ได้รับคือความทันสมัยและกว้างขวาง เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีเงินให้ความหรูและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง พวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตจับถนัดมือ แผงคอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่ายขึ้น หน้าจอ Infotainment แบบลอยขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลได้ละเอียดและชัดเจนมากขึ้น บริเวณคอนโซลล่างยังมีแท่นชาร์จไร้สาย ช่องต่อ ยู เอส บี-C หอลายจุด และพื้นที่เก็บของที่กว้างกว่าเดิม เบาะหลังปรับเอนได้และมีพื้นที่วางขากว้างขวาง เหมาะสำหรับครอบครัวหรือการเดินทางไกล ระบบเครื่องเสียง เจ บี แอล รอบคันให้เสียงที่คมชัดและทรงพลัง สร้างบรรยากาศการขับขี่ที่พรีเมียมจริงๆ การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ทำได้ดีขึ้นโตโยต้าใช้วัสดุดูดซับเสียงรุ่นใหม่ทำให้เมื่อขับด้วยความเร็วสูงเสียงลมและเสียงเครื่องยนต์แทรกเข้ามาน้อยมาก ด้านสมรรถนะ Toyota RAV สี่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรแบบ Dynamic Force ให้กำลังประมาณ สองร้อยห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ Direct Shift แปด สปีดอัตราเร่งทำได้ดีตอบสนองฉับไวเมื่อเหยียบคันเร่ง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Dynamic Torque Vectoring เอ ดับเบิลยู ดี ช่วยให้การเข้าโค้งและการยึดเกาะถนนทำได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะบนถนนลื่นหรือสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย โหมดการขับขี่มีให้เลือกหลายแบบ ทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อให้เหมาะกับสไตล์ของแต่ละคน ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่นุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงการทรงตัวที่มั่นคงไว้ได้อย่างดี เมื่อขับบนถนนขรุขระหรือหลุมบ่อ รู้สึกได้เลยว่ารถซับแรงสะเทือนได้ดีมาก นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนรถออกนอกเลน และช่วยดึงกลับ และระบบกล้องรอบคันที่ช่วยให้การจอดง่ายขึ้นมาก ในเรื่องของราคา Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ในตลาดต่างประเทศเริ่มต้นประมาณ สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทถึงหนึ่งล้านสองแสนบาท แล้วแต่รุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ถ้าเป็นรุ่นท็อปพร้อมระบบขับสี่และอุปกรณ์ครบ ราคาจะสูงขึ้นไปประมาณ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือราวหนึ่งล้านสามแสนถึงหนึ่งล้านสี่แสนบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้ ทั้งดีไซน์ภายนอกที่หรูหราภายในที่พรีเมียมฟีเจอร์ทันสมัยสมรรถนะที่ตอบโจทย์และเทคโนโลยีความปลอดภัยจัดเต็ม ผมมองว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่มองหารถ เอส ยู วี ที่ทั้งใช้งานได้จริงและมีสไตล์โดดเด่น ทั้งหมดนี้คือความประทับใจและรายละเอียดของ Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก สีดำคันนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถ เอส ยู วี ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีผมแนะนำให้ลองไปดูตัวจริง และทดลองขับด้วยตัวเอง แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม RAV สี่ ถึงยังคงเป็นหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตลาดอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับทุกคนยิน